ลูกลอยชักโครกเสีย ลูกลอยชักโครกพัง เปลี่ยนอย่างไร ไปดูพร้อมกันครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนลูกลอยชักโครกนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็คือตอนนี้ลูกลอยมันเสียนะครับ ผมน้ำมันไหลเข้าตลอดเลยนะครับ ผมไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนนั้นจะทำอย่างไรนะครับ ผมก็ลำดับแรกนะครับ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนนะครับ เราก็ไปปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ เปิดฝา ตัวถังเก็บน้ำของชักโครกดูนะครับ ว่ามีน้ำไหมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวลูกลอยนะครับ อันนี้คือตัวกดปล่อยน้ำนั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดน้ำไม่มีอยู่นะครับ เพื่อนๆก็กดน้ำออกไปก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้น้ำมันมีอยู่หน่อยเดียวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับ เราจะไปถอดตัว ลูกลอยกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดถังเก็บน้ำนะครับ ของชักโครกนะครับออกมานะครับเนื่องจากพื้นที่มันค่อนข้างแคบนะครับ ตรงนี้มันก็จะทำงานลำบากนะครับจะถอดถังออกมาเลยเอามือล้วงเข้าไปนะครับ มันจะมีน็อตยึดถังนะครับสองฝั่งนะครับ อย่างละตัวนะครับ เป็นพลาสติกนะครับผมเราก็หมุนออกได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับตรงนี้เอามือหมุนก็ได้นะครับ หมุนออกมาน้ำก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆน็อตยึดถังน้ำก็จะเป็นลักษณะพลาสติกแบบนี้นะครับ มีสองฝั่งนะครับ ถอดทั้งสองฝั่งแล้วเราจะยกถังขึ้นมาได้เลยนะครับ เมื่อถอดน็อตถังเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวถอดสายด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดึงออกไปพร้อมกันเลยนะครับ ใช้ประแจนะครับผม ครับเมื่อถอดน็อตถอดสายออกแล้วเราก็ยกถังออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ยกออกมาแบบนี้เลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ถอดสายน้ำออกนะครับนี่หมุนออกได้เลยนะครับผม สายน้ำนี้ก็จะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่ามัน กรอบแล้วนะครับเพื่อนๆสนิมกินหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับคราบหินปูนนะครับ มีแต่หินปูนเต็มไปหมดเลย ตรงนี้เราก็เอามือหมุนนะครับเพื่อนๆหมุนได้เลย นี่ถอด ตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็ดึงออกได้เลยครับ ดิ น้ำมันไหลตลอดนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ถอดฝาออกมานะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ คราบหินปูนเต็มไปหมดเลยนะครับ เนื่องจากที่บ้านนะครับ ใช้น้ำบาดาลนะครับ ไม่ได้กรองนะครับเพื่อนๆ สูบมาใส่ถังแล้วก็ใช้เลยนะครับ หินปูนจึงเข้ามาเกาะจับนะครับทำให้ เวลาปิดน้ำนะปิดไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นลูกลอยที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ ผมลูกลอยก็จะ ชักโครกก็จะมีอยู่ประมาณ2แบบนะครับ มีแบบเก่าก็คือเป็นแบบลูกบอลกลมๆนะครับ ที่ จะมีก้านลอยอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนอันนี้ก็คือแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปที่เดิมแทนตัวเก่าได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้สายยางนะครับ เราก็มาสวมใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับเพื่อน นี่ด้วยแหวนนะครับก็เหลือลูกยางนี้ไว้นะครับ สวมเข้าไปในรูนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็แหวนรองนะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไป เดี๋ยวเปลี่ยนสายน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้ตึงๆนะครับให้แน่นๆนะครับน้ำจะได้ไม่รั่วซึมนะครับใส่ท่อเรียบร้อยนะครับใส่ลูกลอยเรียบร้อยแล้วก็ยกตัวถังนะครับสวมเข้าที่เดิมนะครับเพื่อนๆก็มีรูน็อตนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็รูสายยางหรือว่าท่อน้ำตรงนี้นะครับสวมลงไปเลยนะครับสวมถังลงไปนะครับเราก็เอาน็อตนี่นะครับ ขันใส่เข้าไปเลยนะครับ ติดตั้งถังเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่สายยางนะครับเข้าไปตรงวาล์วน้ำของเรานะครับเพื่อนๆเมื่อติดตั้งสายเข้าไปเรียบร้อยก็เปิดวาล์วน้ำดูนะครับ โอเค ตอนนี้น้ำมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็รอนะครับ สักครู่นะครับผม ครับตอนนี้น้ำที่เติมเข้ามานะครับเพื่อนๆก็หยุดแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับลูกลอยชักโครกนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางนะครับและก็แรงบันดาลใจให้พ่อบ้านและแม่บ้านหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เป็นช่างนะครับได้ลงมือซ่อมและทำอะไรด้วยตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ